ครับอเลิสบล็อกเกอร์นุ่งกางเกงสีขารูปร่างสูงโปร่งทีเดียวส่วนไซมอนบราวน์นั้น,นกางเกงสีดำครับเป็นการชกแบบล้มแชมป์กันเลยแยบเบิยูบีกับ IBF แรกกันวันนี้ทันทีไม่ได้ชมในขณนะนี้นะครับสำหรับคืน,นนี้นั้นไทยทีวีสีช่องสามจะนำเปทปการชกของมวยคู่นี้ มาออกอากาศอีกครั้งนะครับในทางช่องสามนี้ในรายการสุดท้ายเวลา22นาฬิกา55นาทีครับอย่าเลืมติดตามชมกันยกที่เครับบล็อกเตอร์นั้นไม่ยอมแลกด้วยแล้วตอนนี้อาศัยวงนอกอย่างเดียวครับผู้หญิยายก็บอกมาว่าถ้าเล่นวงนอกแล้วบล็อกเตอร์ดูจะได้เปรียบกว่าไซมอนบราวน์ ต้องดูให้ดีนะครับว่าอีมินคริปปิธนั่นจะแก้ทางลูกให้ลูกติดยังไงครับไซมอนบราวน์เป็นลูกติดของอีมินคริฟฟิธหมดเกิดขาออกซ้ายกว่าโอ้โหมานี้ไหยังกับต่อยทันชิ้งบอลทีเดียว ไม่หน,หนักนวงนะครับแต่ว่าเก็บคะแนนเอาไว้เรื่อยๆโอุโอ๊ออยหมัดขวาโดนเข้าไปทีนึงแล้วถึไมไปเลยครับสำหรับบล็อกเกอร์คาร์ <c oughs> มานบาต่อยขวาหมัดนี้ นานจะออกสักทีนะครับแต่ว่าโอ้โหพิษสงร้ายกาศสำหรับท่านบัลลาต่อยขวาอีกทีนึงเิ่งที่จะน็อกให้ได้ครับไก็หาไปก็หาตอนนี้ไม่ป้องกันแล้วต่อยได้ต่อยไปขอสวนจังๆสักทีนึ่งเราคงจะรู้ว่าหมัดของโลเกอร์นั้นคงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ดังนั้นจิงเดินเข้าหาแบบไม่ต้องป้องกันตัวแล้วขอจังหวะเหม็งเมงสวนสักที It's really great when you see two super fighters with great ability go against each other. <laughs> <laughs> they some the way they, they get their, their position, the way they tie each other up when they're inside. They do so many things that you don't see younger fighters do, or that, that younger fighters do. <laughs> <have to laughs> not talking about so much younger in age as I am with less experience. These are two great fighters. โรเจอร์พยายามหมุนออกมาต่อยขวาใซ้าาบ้นบานเรลวานี่ยกนี้ยกที่หกนั้นหลงทางมาทีครับยกนี้ดูจะหลงทางอีกแล้วต้องชมนะครับทางด้าน็อกเตอร์นั้นแก้สถานการณ์ได้ดีทีเดียวครับขากออกแล้วก็พยายามต่อ,อยซ้ายาต่อยขวา เราเข้าไปแน้นก็รัดเอาไว้กอดเอาไว้แต่เมื่อเจอเข้าไปอีกทีหนึ่งหมดยกที่เกิดนะครับในการชกของมวยคู่นี้แชมป์โลกของสองสถาบันครับ IBF กับ WBC ดิมันด์บราวนะครับกางเกงสีดำโอเล็กบล็อกเกอร์กางเกงสีขาวซ้ายขวาลีลาแล้วเริ่มออกลีลาแล้ว การพบแบบล้มแชมป์กันเลยใช่ไหครับ Childhood buddies b u d d c h i h o o d นานหันมาเล่นลำตัวโอ้โหฮุกซ้ายเข้าไปเอาละครับนานๆออกคีแต่ว่าขอเนื้อเนือบอไม่ยอมถอยแล้วครับตอนนี้ปิดปสั่งให้บี้เข้าหา แต่ว่ายิ่งเดินเข้าไปก็เหมือนกับเหมือนกับกระทิงนะครับถูกมาทาดอนั้นทิ่เมาทิ่เมาตลอดเวลาเห็นไมครับหาอยู่ที่ว่าบริสบล็อคเกอร์นั้นจะยืนหรือว่าจะขาจะแข็งอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ครับถ้าเกิดเขาอ่อนเมื่อไหรน่นี่รับรองได้เจอแต่วมาปลาขลุงย่ยานะําแย่แน่มาแยกนี่ยังทั้งคู่ยังไม่แสดงการเนืยอ่อนนะครับ นายบายามเดินดีตัดลำตัวอีกการชกนายกที่8มาแล้วครับเริ่มใช้เท้าแล้วครับพุทเวิร์คทำงานแล้วสำหรับอลิสบ็อกเกอร์เพราะว่า,วายกที่6กที่เนั้นอยู่วงนอกแล้วได้ผลนับแสดงว่าบา,บาพุ่งเข้าหาเลยใส่ความยาวเป็นประโยชน์ครับหุกซ้ายขวาปล่อยเอาพื้ทีนนะ เอาละแล้วบอลอัปคัดที่เลยไปแล้วนะครับทุณผู้ชมต้องคนตัวเตี้ยนี่ก็ต้องเดินเข้าหาคนตัวสูงก็ต้องพยายามอยู่วงนอกป็นธรรมชาติอยู่แล้ววันนี้นะครับเราต้องสามจะนำเทป การชกในตึกมวยตอนเช้านี้มาให้ชมชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลา22นาฬิกา55นาทีขติดตามชมกันได้อีกครั้งหนึ่งห็อกเกิดนั้นเลือกสอยเป้าแล้วนะครับตอนนี้ซ้ายขวา่ายมันบาร์นี่โอ้โหโดนเขาไปสองสามัดหด ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนี ate, ้ไทยบ้าลรา็ย้อกเกรนนี่พอเข้าใกล้แกกอดเอาไว้ตลอดเวลาครับหนีบมัดบ้างกอดเอาไว้บ้างดูสิว่าแขนจะเกะกะไปหมดเอาแล้วสอยรวยกัน หมดยกที่8ครับอีก3ยกเท่านั้นเราจะรู้แล้วก็ว่าแ,แชมป์โลกของสถาบันไหนจะสักติิทธ์กว่ากันนะครับเจอกันในรุ่นเวลตเ,เวย์ครับ I B F กับ W B C สักติดของสถาบันไหนจะสักติิทธ์กว่ากันครับไซมอนบราวน์กางเกงสีดำโดนเข้าไปชุดใหญ่ทีเดียวบล็อกเกอร์กางเกงสีขาวโอ้โหไซมอนบราวฮุกซ้ายเต็มเต็ม อาจจะของบลอเกอร์สาีกก่หมัดแต่ว่าไซามอนบาวเรียกคืนมาได้หมัดเดียวครับตอนนี้บล็อเกอร์อยู่วงนอกอย่างเดียววนออกซ้ายขวาแล้วก็ออกหมัดนะครับไม่ยอมเข้าแรกด้วยพอเข้าประชิดก็รัดเอาไว้ไซาามอนบาวบ,บอกไม่รู้จะใช้วิธีไหนครับเขาไปก็โดนอีก ต่อยขวาได้ทีนิงคุณดูแข่งแรกนั้นมอริสบ็อกเกอร์นั้นปักกลักนะครับปักกลักแกลกหมัดกันมากเกินไปก็เลยทำให้เจอหมัดของแซนนอนบราวนี่เข้าไปมากทีเดียวแต่พอผ่านขึ้นทางมาแล้วนี่ครับออกลีลาเป็นวงนอกตลอดแซ่นอนบราวนั้นตอนนี้เปิดตำลาไม่ทันเลยนะครับายตัดลำตัวบ้าง ทั้งล่างทั้งบนแต่เข้าไปทีไรเจอหมัดของบล็อกเกอร์เอาไว้ยันเอาไว้ทุกครั้งนะครับหมว่าจะไม่นักนวงแต่ว่าก็ทำเอาเสียจังหวะไปได้ฟุกซ้ายได้ดีครับตอนนี้ลำต,ตัวแล้วไซมอนบานั้นออกมาแต่ละทีนหนักครับเเข้าไป4 5 6หหหมัดโอ้นี่นะครับพอบล็อกเกอร์ออกหมัดกระแทกเอาไว้ก,กอว่อนนี้ก็ทำให้ไซมอนบาั้นเสียจังหวะไปได้ พอขยับจะต่อยแกดึงตัวออกมาลาวเองไม่รู้จะทำยังไงครับตอนนี้เลยเ้าหาก็เจอหมัดแยบอีกแยบย็บเอาไว้ปุ๊บหมัดขวาได้ทิงตัดลำตัวเข้ามาฮุกตายเข้ามาเอาละกันคนละหมัดตอนนี้โอลิสบ็อกเกอร์ไม่ยอมขีดวงสู้กันแล้วครับตอนนี้ตีกันเชียงวนไปวนมาแล้วทิ้มมาใา้ไว้ยันเอาไว้ แต่มันบาต้องวิง่งพยโยเข้าใส่ทีเดียวตัดขวาได้ดีครับตอนนี้อแล้วครับมนนีสถานการณ์ชักจะ,ะเริ่มพลิกไปแล้วครับอมอริสบล็อกเกอร์ต่อยขวางโดนเต็มแต่บราเองไม่สะเทือนครับเสียงจะทำให้เสียจังหวะไปเท่านั้นตัดตัดลำตัวอีก เป็นการชกแบบล้มแชมป์กันเลยนะครับมวยคู่นี้เป็นเพื่อนรักกันมาด้วยบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับหมดยกที่9เป็นยกที่10ครับการชกกันระหว่างนักมวยกางเกงสีขาวมอริสบล็อกเกอร์แชมป์โลกของสภามวยโลกในรุ่นเวเ,เว ครับกางเกงสีดำครับไซมอนบราออกมา่อนแรกกันเลยทีเดียวแชมป์ของ IBF ครับยกที่1ิแล้วไซมอนบราบอกไม่ได้หลงทางมาสมยกเต็มๆยกนี้เดินบี้เข้าหาตลอดทีเดียวไม่รอจังหวะครับต่อยขวาซ้ายโอ้ลงไปแล้วครับวอลลิสบ็อกเกอร์โดนฮุกซ้ายเข้าไปลงไปแล้วโอ้โหไซมอนบราันนออกมาได้ก็พุ่งเข้าหาทีเดียวระหว่างพักยกนั้นอีมิงคริฟฟิตบอกว่าต้องรีบต่อยนะไม่อย่างนั้นเป็นรองเขา มาตรการเข้าไปนับครับอาชกันต่อสู้กันต่อแล้วตอนนี้2นาทีหลืออีก2นาทีครับบล็อกเกอร์จะประคองตัวรอดหรือไม่โอ้โหเจอฮุกท้ายเข้าไปไดมอนด์แบบไม่ไม่ยั้งแล้วครับตอนนี้อีเลนเข้าไปแยกอาตอนนี้สถานการณ์ของโูลริสบล็อกเกอร์นั้นลำบากแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีเสร็จจะประคองตัวรอดหรือไม่ไซมอนบาวต่อยพุกซ้ายขวาเข้าไปทีน,นโอ้ทำมาดีๆนะครับสามยกยกนี้เจอแผนเด็ดของไซมอนดาวนินบุกป,ประชิดแล้วก็ต่อยแบบไม่ต้องเลือกกันเลยครับบุกซ้ายขวาเข้าไปเต็มๆหายท้องไปเลยทีเดียว กชกนาย,ยกที่1ิบครับบล็อกเกอร์มายืนแทบจะไม่อยู่แล้วโง่เงินงอนแง่นทีเดียวตีกันเชียงมานีจะเผื่อวิ่งได้จะวิ่งแล้วนะครับเจอ๋ฮุกขวาเขาอีกทีนึงตายอีกทีนึงไอ้บอลบาเลือกต่อยเป้าแล้วตอนนี้อีกหนึ่งนาทีเศษครับออกวิ่งแล้วตอนนี้โมริสบล็อกเกอร์ ขีขวา,าไปทีหนึ่งเจอฮุกซ้ายฮุกซ้ายทีต่อยขวาซ้ายขวาลงไม่จะลงไม่ลงสงสัยจะไม่เอาแล้วนะครับมิลเลนครับเข้าไปยุติการชกแล้วมิลเลนเห็นท่าว่าจะไปไม่รอดครับปล่อยไว้เป็นอันตรายแล้วเพื่อนรักครับก็เข้าไปแสดงความมีน้ำใจซึ่งกันและกันก็เป็นอันว่าไซมอนบราล์นะครับเป็นฝ่ายชนะ TGO ไปในยกที่10นี่เองนะครับโดยเวลาสองนาทีเสร็จเจทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนรักกันมาครับแซมอนบราวก็คงจะ,ะเสียออกเสียใจเหมือนกันนะครับที่จะต้องทำการดุนแรงขนาดนี้แต่นั่นเป็นเรื่องของวิถีทางนะครับนี่นะครับนับชกที่อแตกสองแครับสำหรับ มอลิสบล็อกเกอร์คนนี้ครับไซมอนบราครับเป็นนักชกที่ IBF นั้นบอกว่าภาคภูมิใจเหลือเกินนะครับร้องไห้นะครับ <Block> er. ไซมอนบราหลั่งน้ำตามาเลยทีเดียว <It> s <S <ๆ>แล้วก็เป็นนักชกอีกคนหนึ่งนะครับที่ร้องมาจากไมค์ขึ้นนั้นครับที่ IBF นั้นมีความภาคภูมิใจในฝีไม้ล,ลายมือแล้วก็โปรโมเตอร์ดอนคิงเองก็พยายามที่จะ โปรโมทนะครับให้แซนมอนบราวนี้ขึ้นมาจนถึงจุดสุดยอดให้ได้นะครับนี่คือเจอคอเรียนะครับที่กำลังไปกอบใจแซนมอนบราวน์อยู่กรารมกานีิเลนดูภาพช้ายทัานนะครับชายครั้งนะครับโดนหมัดขวาหมัดนี้ก่อนแล้วก็ฮุกซ้ายนี่ครับโอ้โหลับไปตั้งแต่อยู่ข้างบนเลยครับโอ้แหนด่มอนดวพยายามจะซ้ำนะครับมิเลนนี่ท้ายังไม่ทันสงสัยจะลำบากนี่เป็นชุดแรกนะครับ ดูซ้ำอีกทีนี่เต็มเต็มมัดขวาแล้วก็ฮุกซ้ายขึ้นมาโอ้ยครับรับไปตั้งแต่อยู่บนอาคารบามามองค้อนนิดหนึ่งชุดแรกนะครับที่มอลิฟต์บล็อกเกอร์โดนเข้าไปแบบนี้อีกมุมหนึ่งหมดสภาพเลยครับ กายเป็นนกปีกคักขลาร่อนลงไปมาดูมุมบนอีกครั้งหนึ่งเรากล้องเขามีเยอะครับหลายมุมให้ดูเห็นชัดๆต่อยขวามัดนี้แล้วก็หุกซ้ายตามแบนบอนบานาลเวียนขึ้นไปทั้งไหลทีเดียวครับหยุดไหมอยู่ครับยางจะพุ่งเข้าไปโอ้กำลังมันเล้ ะกำลังมันมือครับตอนนี้ตอนนี้ประธาน w b ีซัมโพเซสุรันวันก็มาล่าอยู่ด้วยคงจะเสียใจนะครับเพราะว่าจะเสียแชมป์ไป2นาที10วินาทีครับในยกที่10ครับมินเลนก็ยุติการชกครับให้ไซมอนบราวนั้นชนะทีโอไปครับในยกที่10แล้วก็เป็นแชมป์ถึง2สถาบันแล้วครับตอนนี้สำหรับไซมอนบราวน์ เดิอยู่เขาเป็น IBF ครับและที่ได้มาใหม่อีกเส้นหนึ่งก็คือสภามวยโลกครับหรือว่า WBC ในรุ่นเวลเทเวดมวิทลีขึ้นมาแสดงความยินดีนะครับ right, คู่นี้ได้ค่าชกคนละหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ26ล้านบาท าคุ้มค่าเลยครับเดี๋ยวเราชมโฆษณากันก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาชมมวยต่อครับ